พามาตลาด ซื้อองุ่นนะคะ เอาไปชิมกัน มีทั้งองุ่นสีดำแล้วก็สีเขียวนะคะแม่หญิงจะซื้อไปอย่างละครึ่งกิโลแล้วกัน
हरा वाला
ร้านนี้แบบซื้อกันประจำ เขาจะไม่กล้าโกงราคามาก เพราะเวลาเขาบอกขายของแพงทีไรแม่หญิงบอกเดี๋ยวไปบอกแฟนนะ เดี๋ยวแฟนมาด่า เขาก็จะไม่มีการแบบมาโกงแบบอุ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คนต่างชาตินะ โกงราคาอะไรแบบเนี้ย ไม่มีอ่ะ ขายเท่ากันหมด ที่บ้านแม่หญิงมีองุ่นแบบลูกกลมๆอยู่ ซื้อเสร็จแล้ว ไปกลับไปชิมกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังติดค้างกันเรื่องชิมองุ่นนะคะ จะดูว่าที่อินเดียเนี่ยเขามีองุ่นอะไรบ้าง ก็ที่เห็นนะคะ จะมีองุ่นสีดำอย่างนี้นะคะ ลูกก็จะใหญ่หน่อย แล้วก็ที่ไปถ่ายคลิปพุทรามานะคะ มีคุณผู้ชมเห็นว่าหมิงถ่ายติดองุ่นที่มันลูกยาวๆมา ก็คือตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวของผลองุ่นนะคะ จะเป็นลูกยาวๆ ตัวนี้จะไม่มีเมล็ดนะคะ ไม่รู้องุ่นที่นี่มีไม่เห็นสักทีเลยว่ามีเมล็ด ตัวนี้มีไหมลูก ลูกกลมๆเนี่ย มีปะ
อืม
มีใช่ไหม อันนี้เป็นองุ่นขนาดปกตินะคะ ลูกปกติก็คือเป็นลูกกลมๆธรรมดา คือลูกจะไม่ยาวมากแต่เด็ดมาดูเลย นี่ ลูกขนาดนี้นะคะ กับลูกยาว ไม่เหมือนกันนะ เห็นไหมคะ แล้วจากคนที่ชิมเขาบอกว่า ลูกที่เป็นลูกกลมๆอ่ะ เปรี้ยว ส่วนลูกยาวๆอ่ะหวาน แล้วไม่มีเมล็ดด้วย เราก็เลยจะมาชิมกัน อ้าว คนชิมชิมเลยจัดการ
เปรี้ยว
เปรี้ยว <laughs> อันนี้ มากันมั่ง
เปรี้ยวมาก
เอ๊ะ อันนี้ดีกว่า อันนี้หวาน ลูกยาวๆหวานนะคะ เดี๋ยวชิมสีดำมั่ง อุ้ย หวานมาก องุ่นสีดำ อร่อยกว่าที่คิด พอบอกหวานมากรีบแบมือมาหยิบเลยนะคะ องุ่นสีดำนี้ โลละ 160 รูปีนะคะ ก็คือ 80 บาท โดยประมาณ ส่วนตัวนี้ 120 ไอตัวที่เปรี้ยวเนี่ย 100 เดียว นะคะ 120 ลืมบอก 120 คือ 120 รูปีคือ 60 บาทนะคะ วิองุ่นสีดำอร่อยอ่ะ ไม่น่ามันถึงแพง นะคะ โดยคร่าวๆ องุ่นที่อินเดียก็จะมีแค่นี้ ลูกยาวๆ ลูกกลมๆ แล้วก็สีดำ กวาดซื้อมาหมดแล้ว ยังมีส้มอีก ใครอยากดูส้ม ดูคลิปนี้จบแล้วเม้นมานะคะ เดี๋ยวแม่หญิงจะเอาส้มมาชิมให้ดู ว่ามันจะมีส้มสีอะไรบ้าง ลูกใหญ่ลูกเล็ก คลิปนี้ ขอไปกินองุ่นกันก่อนนะคะ สองแม่ลูก แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย นี่ก็ก้มหน้าก้มตากิน